ตอนนี้ สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ ไลฟ์สดเหรอ
บอสเพิ่นเอามาฝากครับผมเพิ่นสิไปเข้าห้องน้ำครับ
พี่ วีโทรศัพท์พี่วีโทรศัพท์ใหม่หนู
เออน่าจะแม่นครับ
เออดีมากสวย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โทรศัพท์ใหม่หนู
โอ้ย
มึน
ก็ว่าอยู่เขตคุณ
ครับพี่วิทย์ครับผม
สวัสดีครับไหนขอพี่ขายบัตรหน่อย สวัสดีครับน้องวินแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็ตอนนี้เรากำลังมาซ้อมบทละครแล้วก็ซ้อมท่าเต้นนะครับผมก็อยากฝาก FC โตเกียวมิวสิกแม่แม่มาหม่าทุกท่านนะครับช่วยกันอุดหนุนซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับตอนนี้ด่วนเลยนะครับไม่อยากให้ซื้อหน้างานเนาะเดี๋ยวแอดมินแบบไม่ทัน
ครับ
เนาะอยากให้ซื้อเลยนะครับตอนนี้รีบเลยนะครับบัตรหน้างาน299 บาทนะครับ บัตรออนไลน์นะครับ129 บาทเท่าเดิมราคาสุดคุ้มจัดหนักจัดเต็มนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมแล้วก็
เพลงแห่งความแบว
ใช่วันนี้มีโชว์เยอะมากอยากให้แบบ ทุกๆคนได้แบบได้ดู
ใช่วันนี้
จริงๆวันนี้
พี่บอกได้ไหมนี่พี่ยูกิได้ขึ้นแสดงด้วยนะเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นพี่ยูมีพี่ยูกิได้ขึ้นแสดงด้วยเต้าหยองแล้วก็ใครนะ
พ่อท็อปนารากร
ท็อปนรากรใช่ครับอยากให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับวันนี้จะหนักจัดเต็มเลยจริงๆแบบ ยังไม่เคยมีแขกรับเชิญเนี่ยแสดงละครร่วมด้วย EP นี้น่าจะเป็น EP แรกนะครับอยากให้ช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วติดตามชมกันเลยนะครับแบบ สุดๆวันนี้น้องวิทย์ก็ได้เล่นด้วยนะครับเป็นยามาดะซามูไรนะฮะได้เล่นกันทุกคนเลยนะฮะจะหนักจะเต็มเลยครับผม ช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับแล้วก็ มีเพลงซิงเกิลใหม่ของน้องยูรีด้วยนะครับแฟนแนวใดด้วยครับอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับกันเยอะๆล่าสุดเท่าไหร่นะล้านวิว
ครับผม
เยี่ยมสุดยอดเลยครับผมขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทั้งทุกคนเลยนะครับของค่ายโตเกียวมิว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สิกนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวน้องวิไปซ้อมท่าเต้นก่อนนะครับพอดีมี เพลงที่ต้องเต้นนะครับทันที5เพลงวันนี้แล้วก็มีแสดงละครอีกนะครับฝากติดตามรับชมให้ทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปซ้อมต่อก่อน
เดินดูบรรยากาศครับยูริครับครับผมเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศครับ
พาไปดูพี่ยูกิเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ยูกิซ้อมอยู่ อันบอสเพิ่นเอามาสานฝากครับ
เดี๋ยวถ่ายพี่ยูกิแป๊บหนึ่งก็ได้
พี่ยูกิซ้อมอยู่ครับเต้ย
กดแค่ 5 วินาที ให้ดูแป๊บเดียว 1 2 3 4 5
นี่ครับ พี่ยูกิกำลังสิซ้อมอยู่นะครับผม เดี๋ยวสิพาเดินเบิ่งบรรยากาศครับ EP 18ว่าสิเป็นจังไดครับผม แม่ๆอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับผม EP 18ครับ EP 18ชื่อเรื่องนินจาซากุระครับผม ราคาบัตรหนึ่ง
ชมบรรยากาศก็คือ ชมบรรยากาศก็คือกล้องหน้าสิ
ชมเดี๋ยวพี่เว้าก่อนเดี๋ยวพี่จังอันนี้
ทั้งเว่าทั้งทางแขกกล้องหน้า บ้านเดินลงไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออบ่ทันกินครับ
เพจใหญ่เพจใหญ่เพจใหญ่
อันนี้พี่ก้องครับผม พี่ก้องกำลังกินข้าวครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งบรรยากาศครับแม่ๆครับ ครับผมมื้อนี้น้องยูริแสดงเป็นโอดะครับผมรับบทเป็นโอดะครับ ผู้ใดอยากรู้อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งนะครับ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ข้างบน เดี๋ยวป้าพาเขาจะพาไปดูข้างหลังปะ
ครับ อากาศครึมๆนะครับนิดนึงครับผม คุยเชิญชวนเดินต่อไปชวนให้แม่ๆชมบรรยากาศครับผม ครับ นี่ครับผม ฉากสวยบ่ครับแม่ๆครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับแลงนี้ครับลุ้นว่าน้องยูริสิได้เว้าจักคำครับผมสิได้เว้าหลายเติบบ่ครับ ทักเข้าไปใน ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังสิซ้อมเพลงครับ แล้วก็สิรันกันคิวครับผมรันละครครับ
พาไปดูหลังเวทีป่ะเรา
君の虜になってしまえばきっとこの街は充実するのもっと
สวัสดีครับ สวยมาก
โทรศัพท์พี่ได้อยู่กับตรงนั้น
เอ้ครับว่าพามาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีครับผม สวยมากพ่อบิ๊กลงทุนเอฟเพื่อ FC อีหลีครับเพื่อนลงทุนเพื่อ FC อีหลีครับผม
นะ เป็นไงบ้าง FC <laughs> บอกอย่างไร FC เมื่อกี้นี่
ขายบัตรเป็นส่วนใหญ่ครับ
ขายบัตรมันบอเอาโอเคขายต่อไป
ครับผม
ไม่อย่างหรอพี่
เปลี่ยนสีอีกแล้วบอก
ก็จะเริ่มทำผมแล้วนะคะทุกคน
วันนี้ก็จะได้แต่งหน้า
พี่น้ำจะเปลี่ยนผีให้เป็นคน
ขาวนะฮะ หน้าขาวแบบจูออนนะฮะวันนี้
โอ้ย
อีหลีพี่บิ๊กตรงมากเลยในกลุ่มอันนี้
โอ้ยหนูเป็นคนธรรมดา
เราให้แต่งแบบนั้นมันจะสมจริง
หนูเป็นเจ้าหญิงมิรุโกะ โอ้ยบอสหนูรู้แล้วว่าทำอะไร
เขาไม่ได้ซูมดูดีอยู่นะไม่ได้ซูมเลย
สวย โคตรสวยอ่ะเนาะ
ยังไงก็ช่างเขาได้รางวัลอันดับหนึ่งโตเกียวมิวสิกนะ เออพูดเขาไม่ได้นะถึงแม้เขาจะแบบผมยุ่งหน้าแร่อะไร ไม่ได้นะ
เอา มาไล่แดนเซอร์ปังมาก เอาพี่อาหนูยังไม่แต่งหน้าได้ไหม
ลงหนาไปเลยค่ะ
หนูต้องลงไปซ้อมอีก
ได้แล้วมันสิบ่เดี่ยว
หนูจะทำอะไรเนี่ยหนูจะเอาเงินใส่เจ้ากระบาลใส่
พอลงหนาไปเลย
เอามันจะขยุกขยี
เอาแล้วแต่กับไปเฮ็ดของไม่สัตว์